สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้ต้นกล้าฟ้าใสก็จะมาทำนม brown sugar ของร้านต้นกล้าฟ้าใสนะครับ ไม่ได้
นี่
ใช้น้ำเชื่อมครับ เดี๋ยวจะใช้นมวีซอยและนมวัวครับ
ค่ะก็คือ
นี่มันจิตรดาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อนคุณแม่เล่าก่อนก็คือว่าเด็กๆอ่ะจะชอบกินนม brown sugar เนาะแล้วทีเนี้ยบางทีเราอยู่บ้านเราก็สามารถทำ นม brown sugar ให้เด็กๆกินได้โดยที่เราใช้น้ำตาลน้ำเชื่อมจากช่อดอกมะพร้าวที่มีค่าการดูดซึมเข้ากระแสเลือดต่ำนะคะก็จะ healthy ขึ้นกว่าไหนๆเขาก็จะกินของหวานแล้วก็ให้เขากินของหวานที่อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพเขามากกว่าทีนี้เนี่ย น้ำเชื่อมอันนี้ค่ะนี่เราก็สามารถเอามาทำเป็น brown sugar แล้วก็คือว่าบางทีอะค่ะก็อยากให้เด็กๆอะเขากินนมอื่นบ้างเปลี่ยนมากินนมพืชบ้างนมวัวบ้างสลับกันไปนะคะสวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาแล้วพี่สายเข้ามาแล้วสวัสดีหน่อยค่ะลูก ก็บางทีก็อยากให้เขากินนมพืชบ้างใช่ไหมคะเราก็เลยเหมือนกับว่ามีตัวช่วยนิดนึงเขาจะได้กินง่ายขึ้นเป็นการหลอกล่อเด็กให้กิน
สวัสดีครับ แม่เทได้ยัง
เทได้แล้วอันนี้เราก็จะหลอกให้เขาไม่ได้หลอกเลยเนอะให้กินจริงๆนี่เขาทำแบบริมแก้วใช่ไหม
ใช่ต้องทำริม มันจะได้สวย
โชว์หน่อยอันนี้ของต้นกล้า
แล้วตอนนี้ก็เทนม
ของฟ้าใสอะ
ของฟ้าใสด้วยฟ้าใสอาจจะไม่ค่อยกินนม นี่
นี่เทนมแล้วครับ
ก็คือว่าการที่ให้เด็กกินนมอะค่ะ
แม่เราฝั่งนี้อ่ะแม่เราฝั่งนี้อ่ะ
มันก็จะเป็นวิธีที่เสริมโปรตีนให้เขา <laughs> ไม่ยอมอีก
ไม่ยอมอีกละ
พอใจยัง นี่
แม่เราฝั่งนี้จะมีอะไรเอ่ย
มาโชว์หน่อย
ถ้าเขาก็ขอช้อนหน่อยเขาก็จะคน
นี่เสร็จแล้วของฟ้าใสสวยด้วยนี่ค่ะเราก็จะได้นมไข่มุกไม่มีไข่มุก
รอก่อนนะคะ
นม brown sugar
หนูไปเอาช้อนมาก่อน
แป๊บนึงครับไปหยิบช้อน
นี่แล้วที่บ้านนะคะก็จะมีทำลูกตาลจาก
แต่ก้าไม่ใส่นะ
น้ำ ใส่ก็
ไม่
ออกทีวีอยู่
ไม่อยากใส่
สมมติก็ได้ว่าอันเนี้ยเป็นแบบว่าแทนไข่มุกอ่ะเราก็แม่จะบอกว่าเราอ่ะมีลูกตาลที่ทำจากน้ำตาลไงที่คุณป้าทำให้
ไม่เอา
นี่แล้วเราก็จะได้ นมไข่มุก นม brown sugar สีที่ดูทำให้เด็กกินง่ายขึ้น น้ำดื่มดื่มด้วยคนค่ะ อ๋อ ดื่มด้วยอ่ะเร็วๆดื่มช่วยหน่อยเร็ว
หมุนช้อนไปเรื่อยๆก็ดีนะ
บ้าใจทำตามมั่ง เดี๋ยวหกอดกินนะ ที่บ้านคุณแม่จะไม่ให้ใช้หลอดเนอะ ได้ปะ
แม่ก็ต้องการช้อนยาวกว่านี้ไม่งั้นก็คนไม่ได้
ดื่มเลย
ใช้อันนี้
อ่ะต้นกล้าขายของเลยสิครับลูก
ใช้ของน้อง
ค่ะแต่ก็ขอคนก่อน
เราให้ใช้ของน้องได้
โอเค ไม่เป็นไรก็ใช้ตะเกียบ และช้อนตกลงไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ฟ้าใสมีทำอะไรไปช่วยคุณทำอะไรไปใช้ที่ร้านด้วยฟ้าใสเล่าหน่อยเลย
วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ
ฟ้าใสทำอะไร
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเอาข้าวตังออกมาอันนี้นะน้องฟ้าใสเป็นคนทำเองค่ะ
นี่มันก็จะเป็น
เมื่อกี้ฟ้าใสไปลงสวนนะฟ้าใสจะชอบเข้าลงสวนกับคุณแม่แล้วก็จะไปเก็บใบมิ้นท์เนี่ยค่ะ นี่แล้วก็เอามาตากแห้งนะคะแล้วเราก็เอาไปส่งไปทำชาที่ร้านต้นกล้าฟ้าใส โอเคเด็กๆเดี๋ยววันนี้ 3 ทุ่มนะคะจะมาไลฟ์เรื่องดอกไม้กินได้ค่ะอันนี้เราก็เลยอยากจะเป็นการแนะนำวิธีใช้น้ำเชื่อมแบบง่ายๆนะคะ
เอาดื่ม
นอกจากที่จะเอามาทำเครื่องดื่มให้เด็กๆกินง่ายแล้วใช้แทนคาราเมลแทนเมเปิลไซรัปแล้วก็แทนน้ำเชื่อมแทนนมข้นหวานราดขนมปังก็ได้ค่ะ โอเคเด็กๆ bye bye ท่านผู้ชมก่อน
เดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าใสหวัดดีหน่อยแซ่